ทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้นะพี่กุ๊กอะจะมาบินโดรนใต้น้ำเฮ้ยไม่ใช่ดิ
อืม อืม
จะมาให้ทุกคนดูภาพที่โดรนอะ
อืม
ถ่ายได้ใต้น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย มีหลายคนนะ เห็นพี่กุ๊กอะไปบินโดรนใต้น้ำหลาย อี พี เลย
อืม
นี่พี่กุ๊กอะวันนี้อะจะมาเอาภาพจากโดรนใต้น้ำเนี่ยมาให้ทุกคนดู
อืม
แล้วมีคนอะคอมเมนต์บอกว่าสัตว์ที่ใต้น้ำที่ชอบที่สุดนะก็คือ The Bloop ใช่ไหม
อืม
นี่วันนี้เราก็เลยจะมาดู Evolution of the Bloop
เออมันคืออะไร evolution เนี่ย
Evolution ก็คือวิวัฒนาการของ The Bloop แต่ละสปีชีส์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
The Bloop แบบ The Bloop อวกาศ The Bloop ใต้น้ำ The Bloop ก็ซิล่าอะไรเงี้ยทุกคน
อืม เออ เฮ้ย
เดี๋ยวเราอะมาบินโดรนใต้น้ำดูกันไป
อืม อืม
เรามาดูภาพที่โดรนจากดาวเว็บประมวลมา นี่ใต้น้ำภาพใต้น้ำนี่
อืม
นี่ทุกคนดู นี่คือ The Bloop นะนี่ The Bloop ทั่วไปที่เราเห็นกันอะที่เราถ่ายภาพติดมาได้นะ เป็น The Bloop ที่มันเหมือนปลาวาฬนะผสมปลาโลมา
อืม
ดูตามันดูปาก อ้าปาก ดูฟันมันมีเป็นร้อยร้อยซี่เลยนะ
อืม
จากความกว้างความยาวของมันเนี่ย ดูตัวใหญ่กว่าปลาตัวเล็กๆที่อยู่ในท้องน้ำอีกเป็นร้อยเท่าเลย
อืม
นี่เห็นไหมโอ้โห ดูดูดูโอ้โหโอ้โหดูเขาเล่นกล้องด้วยนะทุกคนอุ้ยดูหน้าเขาสิอุ้ยอันเนี้ยเป็น
อืม
The Bloop ตัวที่ธรรมดาที่สุดเท่าที่เราเคยเห็น แล้วที่หลายคนเคยเห็นนะ
อืม อืม
ตัวนี้สุดยอด ต่อมานะทุกคน The Bloop ตัวต่อไปก็คือ The Bloop Earth
อืม
เหมือนอึเลย เฮ้ย The Bloop Earth ตัวนี้เหมือนอึไม่พอ แต่ความจริงเป็น The Bloop ที่เป็นพื้นของโลก
อืม
เป็นผิวพื้นโลกนะทุกคน เป็น The Bloop ที่เกิดตอนที่โลกเราอ่ะ เกิดการระเบิดขึ้นมานะนี่เป็น
อืม
The Bloop ที่อยู่มาเนิ่นนานมาก ไอ้ The Bloop เนี่ยมันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะอุ้ยเดี๋ยวเราดูนะ อุ้ยแล้วเพื่อนของ The Bloop ก็คือ The Bloop ตัวธรรมดาก็เอามาเทียบก็คือไซส์เขาเนี่ยจะเป็นเท่ากัน
เออ
แต่ The Bloop โลกเนี่ย
อืม
The Bloop Earth เนี่ยจะมีหงอนข้างบน จะว่าไปก็เหมือนไดโนเสาร์เหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม
หืมหรือว่าเหมือนก้อนอึ
นั่นสิ
ต่อไปนะทุกคน The Bloop ตัวต่อไปนั่นคือแทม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  The Bloop ซิล่า
อืม
มันเหมือน The Bloop แบบ สัตว์ประหลาดโอ้มันสามารถพ่นไฟได้ ทุกคนดูดูไฟในตัวมัน
อืม
อุ้ยไซส์มันใหญ่กว่า The Bloop Earth อุ้ยทุกคนดูมันสามารถแบบพ่นไฟพ่นแสงได้เพื่อที่จะแบบทำลายคู่ต่อสู้ อย่างเช่นมันจะกินสัตว์อะไรเนี่ยมันจะพ่นนะ อันนี้ The Bloop Earth หลบเออหลบซ้ายเออ
อืม
นี่ทุกคน The Bloop หลบขวาเฮ้ย
อืม
The Bloop Earth นี่เขาก็มีความว่องไวอยู่นะอุ้ยนี่ The Bloop ซิล่านี่ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน
นั่นสิ
อุ้ยนี่นี่นี่เวลาเขาไล่กันนะโอ้นี่นี่นี่แล้วก็ The Bloop ซิล่าของเรานี่ก็โอ้พ่นน้ำได้ เอ้ยพ่นไฟได้
อืม
ทุกคนเราผ่านไปสาม The Bloop แล้วยังไม่ถึง The Bloop ที่เป็นแบบว่า
ตัวเด็ดเหรอ
อลังตัวเด็ดโอเคเดี๋ยวเรามาดู
อืม
The Bloop ต่อไปนี่กล้องจับภาพ The Bloop ตัวต่อไปคือ Dark Bloop
โอ้ย
ไม่ใช่ dark นะทุกคน Dark ก็คือความมืดความดำ
อืม อืม
The Bloop ตัวนี้เนี่ยมีคู่ของมันเนี่ยนะมีสองตัวนี่มีตัวหนึ่งที่มีเขาแต่ว่าที่เหมือนกันก็คือดำก็คือสีมืด
อืม อืม
The Bloop ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับ อะไรอ่ะเหมือนก้อนถ่านนะทุกคน
อืม
ดูดิดูดิตัวหนึ่งตัวตาสีแดงตัวหนึ่งไม่มีตาสีแดงนะโอ้ยนี่มันเป็นแฟนกันนี่อุ้ยพี่กุ๊กว่าตัวสีแดงเนี่ยตาแดงนี้ต้องเป็นตัวเมีย
อืม อืม
ตัวตาดำต้องเป็นตัวผู้แน่อุ้ยนี่นี่น่ารักมากจะว่าไปอ่ะ
อืม
The Bloop น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย
อืม
The Bloop Dark นะทุกคนอ่ะเรามาดู The Bloop ตัวต่อไปที่กล้องถ่ายใต้น้ำจับภาพมาได้นะ
อืม
Red Bloop
อืม
อ่ามี Dark แล้วก็ต้องมี Red นะทุกคนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ Red Bloop นี่มัน เหมือนไอ้ ลูกเชอรี่ผลไม้อะไรสักอย่างเลยทุกคน
อืม
นี่ลองเทียบกับ The Dark Bloop นะแล้วก็ Red Bloop นะโอ้โห ดูดิ
อืม
อุ้ยทำไม Red Bloop ไม่ตัวตาสีแดงนะเนาะ
นั่นสิ
เฮ้ยมีทุกคนน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะอุ้ยถ้าให้มาเลือกเลี้ยงเนี่ยก็เลือกไม่ถูกเฮ้ใครจะไปเลี้ยงได้
อืม ใช่
อุ้ยอุ้ยแล้วทุกคนล่ะชอบ The Bloop ตัวไหนอะช่วยทิ้งคอมเมนต์นะอ่าเรามาดูกันต่อไอตัวแดงไปแล้วมา
อืม อืม
ทุกคนตัวต่อไปเป็น The Bloop สีเขียวนั่นคือ Zombie Bloop
อืม
เฮ้ยเชื้อซอมบี้มันลงไปอยู่ใต้น้ำกลายเป็นวิวัฒนาการของ
นั่นสิ
Zombie Bloop
อืม
ดูดิตัวมันอะเอาจะแบบมีแบบซี่โครงนี่ไอ
อืม
The Bloop แดงนะตัวเท่า The Bloop ธรรมดานะทุกคนแต่เรามาดูซิล
อืม
Zombie Bloop
อืม
โอ้ยมันดูมันไวมากอุ้ยดูดิมันไล่
อืม
มันมีไส้มันที่แบบว่าขาดอะทุกคน
อืม
เฮ้ยหลอนมากเลยอะอุ้ยดูดิดูดิอุ้ยทั้งตัวเขียวดูหน้ามันดูหน้าอ้าปากอ้า
อืม
นี่เลย
อืม
อุ้ยหลอนมากเฮ้ยพี่กุ๊กว่าตัวนี้น่าโหดสุดละ
นั่นสิ
Zombie Bloop อะดูตัวต่อไปที่กล้องถ่ายได้อะ
อืม
Zombie Bloop มาแล้วแล้วตัวที่ Mega Bloop
อุ้ย
ใหญ่กว่า Zombie Bloop ประมาณ สิบสิบเท่า
โอ้
เฮ้ยเราว่า Zombie Bloop นี่คือไม่กล้าที่จะสู้กับ Mega Bloop
อืม
เพราะ Mega นี่คือความยิ่งใหญ่ของมัน
อืม
เหมือนแพนด้าไง Mega แพนด้านะแพนด้าก็จะตัวใหญ่เฮ้ยแต่ว่า
อืม
Mega Bloop ตัวนี้นี่หน้าตาเขามีร่องรอยเหมือนโดนทำร้ายอะตัวที่ทำร้าย Mega Bloop ได้ก็จะต้องตัวใหญ่ เฮ้ยทุกคนตัวต่อไป
นั่นสิ
Space Bloop
โอ้ย
Space Bloop นี่คือ
อืม
The Bloop ที่เคยอยู่บนอวกาศมาแล้วก็มาวิวัฒนาการที่มาอยู่ใต้น้ำ
โอ้ย อืม
ดูรูปร่างเขาน่าจะมีความเหมือนยานอวกาศ
อืม
เอ้ยทุกคนดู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 หางโอ้โหเหมือนปลาหางนกยูงเหมือนกันนะบ้านใครเลี้ยงปลาหางนกยูงลองไปดูหางเขาได้นะ
อืม อืม
มันจะเหมือนไอ้เจ้าไอ้เดีย
อืม
บูบู Space
อืม อืม
งั้นเราอะมารอดดู Evolution of El gran maja หรือวิวัฒนาการของเอลมาจากัน
อืม
ไป ทุกคนทุกคนภาพออกมาแล้วนี่นี่นี่
อืม
el gran maja ตัวธรรมดาโอ้โหวิวัฒนาการของตัวนี้ก็คือตัวที่เราอะถ่ายภาพติดมาทั่วไปนะอุ้ยแต่มันยังไม่ใช่ตัว secret ทุกคน
เออ
หน้าเขาปากเขานี่ฟันเขาจะซี่แหลมเหมือนกับอ่า เข็ม
อืม
แล้วก็มีตาประมาณหกตานะทุกคนโอ้โหดูหน้าดูหน้าอุ้ยจะว่าไปก็เหมือนปลาไหลเหมือนนะเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหดูดิใต้น้ำของเรานี่มีอะไรที่มันแบบโอ้โหน่ากลัวมากอะ
ใช่
เฮ้ยดูต่อไปนะวิวัฒนาการขั้นต่อไปของ El gran maja นั่นคือ Dark El gran maja หรือ el gran maja ตัวสีดำอุ้ยแต่ตัวสีดำนี่ผสมสีแดงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม อืม
อุ้ยดูหน้าเขาดิเอ้ยเหมือนเจ้าปลาไหลดำเฮ้ยเหมือนปลาไหลไฟฟ้าสีดำๆทุกคนดูฟันเขาเว้ยแต่ตัวนี้พี่กูว่ายังไม่เด็ดมากเลยนะเพราะว่า
อืม อืม อืม
เท่าที่ดูอ่ะ ตัวนี้เนี่ยมัน ถ้ามันหยุดอ๋อรู้แล้วพี่กูรู้แล้ววิวัฒนาการที่ทำให้ el gran maja สีดำเนี่ยเพื่อที่เวลาอยู่ใต้น้ำอ่ะมันสามารถพรางตัวให้หลบคู่ต่อสู้ได้ไง
อืม อืม
อ๋อเวลาเจอสัตว์ใช่ไหมอื่นมันก็สามารถกินได้
อืม ใช่
โอ้เรามาดูกันต่อ el gran maja ดำกับ The Bloop ดำเนี่ยเหมือนกันเดะเลย
อืม
โอ้สีดำเหมือนกันเฮ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะอุ้ยแต่เขา พุ่งราวเร็วมากเลยนะ el gran maja เนี่ยอ่ะต่อไป el gran maja ตัวต่อไปนะทุกคน นะเดี๋ยว el gran maja The Bloop แล้วก็ el gran maja ซิลล่า
อืม
el gran maja ซิลล่าหรือ el gran maja ผสมก็ซิลล่านั่นเอง
อืม
ไอตัวนี้เป็น ตัวต้นๆของ el gran maja เลยอ่ะมันน่าจะได้รับเชื้อจากก็ซิลล่ามา
อืม อืม
เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่สามารถพ่นไฟได้นะเป็นก็ซิลล่าแบบเอ้ยมันพ่นไฟได้
อืม เฮ้ย
ดูดิ มันสามารถสังเคราะห์แสงในปากแล้วมันก็พ่นไฟ
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ย el gran maja ตัวอื่นนะคือแบบดอยไปเลยทุกคน
เออ
เฮ้ย ถ้าเราเจอนี่เราต้องหนีแล้วต่อไป
ใช่
el gran maja ซอมบี้
อืม
ทุกคนดูเฮ้ยดูดิไส้มัน กระดูกมันโผล่มาด้วยอะแล้วความเขียวๆของมันเนี่ยโอ้โหเฮ้ยดูดิโอ้ยหืม
อืม
เฮ้ยทุกคนทุกคนโคตรหลอนอะ
อืม
ต่อมา el gran maja ตัวสุดท้ายนั่นคือเมกา el gran maja หรือ el gran maja ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
ทุกคนดูขนาดมัน
อืม
โอ้โห ตัวเท่ากับใหญ่กว่า el gran maja ธรรมดาประมาณห้าเท่าเลยนะทุกคน
อืม
โอ้ดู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 ไซส์เขา ดูดูดูในการหลบคู่ต่อสู้โอ้โห
อืม
โอ้ยังหล่อนะทุกคน
อืม
อุ้ยทุกคนเนี่ยเป็นภาพที่เราอะถ่ายเก็บติดมาได้นะจากกล้องถ่ายใต้น้ำ
อืม
dark web นะแล้วทุกคนนะชอบ
อืม
el gran maja หรือ The Bloop ตัวไหนอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม
งั้นวันเนี้ยพี่กูลาไปก่อนนะถ้าอยากให้บินโดรนใต้น้ำเจอตัวอะไรอีกอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม อืม
The next morning.
แท้ๆทุกคนทุกคนเห็นแม่น้ำนี้แล้วใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าวันนี้พี่กุ๊กกุ๊กจะมาบินโดรนใต้น้ำ เฮ้ยไม่ใช่ดิเป็นภาพโดรนใต้น้ำจากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กบินโดรนดู evolution หรือวิวัฒนาการของ The Bloop แล้วก็ El gran maja และมีหลายคนอ่ะบอกว่าอยากดูวิวัฒนาการของ Ninjen เฮ้ยนินเงนสิหรือว่าเจ้าตัวที่แบบเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
มันเหมือนปลาวาฬก็เหมือนนะ
อืม
หรือว่าจะเหมือนปลาฉลาม
อืม
ไม่เหมือนสิหรือว่าเหมือนนางเงือกเฮ้ยแต่ตาเขาอะกลมโตน่ารักมากเลยอะเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาดูวิวัฒนาการของเขากันนะคะจากวันนั้นนะที่พี่กุ๊กไปบินโดรนใต้น้ำมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูภาพกันเลยทุกคนว่าน้องนินเงนน่ะจะหน้าตาน่ารักอะตั้งแต่เด็กจนโตอะเป็นยังไงปาไปดูกันเลย นี่นี่นี่ภาพถ่ายจากนักดำน้ำนะเขาส่งมานะทุกคนดูนี่ดูนี่นี่นักดำน้ำเป็นว่า Evolution of Ninjen นี่ก็คือวิวัฒนาการของไอ้เจ้านินเงนนะคะนี่เป็นตัวที่พี่กูก็ชอบที่สุดเลยหลายคนก็ชอบนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ของญี่ปุ่นอ่ะดูนักดำน้ำนี่นี่นี่ทุกคนมาแล้วนี่นี่เป็นภาพแบบว่าที่เขาเก็บมาได้นะนี่คือนินเงนหนึ่งวัน
อืม
อุ้ยเหมือนอันนี้เลยปลาบ้วง
อืม
เฮ้ยนินเงนหนึ่งปี โอ้ทุกคนดูหน้าเขายังแบบว่าตลกอยู่นะหางก็แบบดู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 เหมือนปลาวาฬมากเลยต่อมานินเงน
อืม
ห้าปีเหรอ แล้วก็นินเงนยี่สิบปี เฮ้ยดูดิมันเหมือนปลาฉลามไหม
นั่นสิ
จระเข้ไหม เฮ้ยต่อมานินเงนตัวนี้กี่ปีเนี่ย ตัวใหญ่มาก
อืม
ทุกคนไอ้เจ้านินเงนมันค่อยๆใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้นอันนี้คือนินเงนห้าสิบปีนะ
อืม
นี่มันเหมือนนินเงนที่เราเคยเจอทุกทีนี่
ใช่
แล้วก็นินเงน ร้อยยี่สิบ
โอ้
จมูกเขาแบบเหมือนไปคนไปศัลยกรรมไปเกาหลีมาเฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยไอ้เจ้านินเงนนี่คือแบบวิวัฒนาการเขาเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะไม่แตกต่างกันมากนะก็เหมือนปลาวาฬตั้งแต่เด็กจนโตเลยทุกคน
อืม อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย โดรนใต้น้ำเขาส่งภาพมา
อืม
เป็นวิวัฒนาการของ ตัวอะไรอะ Sea Eater
อืม
เดี๋ยวนะพี่กู search Sea Eater นี่มัน ถ้าแปลตรงตัว Sea Eater ก็คือตัวกินทะเล
อืม
เฮ้ย ตัวกินทะเลที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะมันคือ
เออ
ในในตามตำนานอ่ะเขาบอกว่าถ้าใครอ่ะขึ้นเรือใช่ไหมทุกคนแล้วก็เจอตัวกินทะเลหรือ
อืม
Sea Eater เนี่ย
เออ
เขาบอกว่าต้องฆ่าตัวตายเลยนะเพราะว่า
เฮ้ย
ไม่รอดทุกราย
เฮ้ย อืม
เรามาดูวิวัฒนาการของไอ้เจ้าตัวที่โหดที่สุดในท้องทะเลกัน
เออ
มาดูเมื่อกี้ดูเจ้านินเงียนตัวที่น่ารักแล้วมาดู
อืม
ตัวที่ดุอ่ะต่อ ทุกคนเจ้าตัวนี้ดุมากอ่านักดำน้ำระวัง Sea Eater ในปีหนึ่งแปดสองศูนย์นะทุกคนมันตัวสีน้ำเงินเลื่อมๆตัวใหญ่มากแล้วก็
อืม
Sea Eater ตัวต่อมา ดูในปากมันดิ เหมือนใหญ่เหมือนแบบ ถังน้ำ
อืม
เฮ้ยแล้วตัวเหมือนจระเข้
อืม
แล้วต่อไปตัวซีเตอร์ต่อไปก็มีดั้งนะคะทุกคนแล้วตาจะแดงๆนะ
อืม อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ทำร้ายนักดำน้ำของเรานะ
อืม
นักดำน้ำจาก dark web เฮ้ยทุกคนทุกคนต่อมาเป็นซีสเตอร์ วิวัฒนาการต่อไปฟันมันเริ่มมา
อืม
หลังมันเหมือนกุ้งอะทุกคน
อืม
เฮ้ยต่อไป ฟันมันจะรอบๆวิวัฒนาการตัวต่อไปฟันเขาจะ
อืม
กลมๆรอบๆจากที่ตอนแรกนะไม่มีฟันฟันเขาจะเริ่มมีแล้วก็ข้างหลังก็จะมีอาวุธที่แหลมคมโอ้โหต่อมาต่อมา
อืม อืม
เป็นซีเตอร์ที่เริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
แขนก็จะมีพังผืดทุกคน
อืม
แล้วตาเขาก็จะมีหลายตาขึ้นเวลาเอาไว้จ่อโจมคู่ต่อสู้จู่โจม
อืม
มาต่อมา ซีเตอร์ ตัวนี้ดำน่ากลัวมากเหมือนปีศาจที่เราเคยเห็นในภาพต่างๆอะ
อืม อืม
ซีเตอร์ตัวต่อมา
อืม
ซีเตอร์เหมือนไอเขาเรียกว่าอะไรอะ พี่กูกูตั้งว่าเป็นซีเตอร์ทุเรียนเฮ้ยอะตัวต่อมา
อืม
เฮ้ยซีเตอร์ทุเรียนผ่านไปแล้วเป็นทุเรียนดำนะทุกคนในปีสองพันสิบโอเคต่อไปซีเตอร์ตัว
อืม
ตัวนี้ดุมากมัน
อืม
อย่างเงี้ยเหมือนซีเตอร์เป็นอันนี้เลยอะ
อืม
เหมือนหมาเฮ้ยไม่ใช่ดิสิงโต
อืม
ต่อมาซีเตอร์ เฮ้ยตัวสุดท้าย เสียงโหยหวนมากทุกคนฟัง
อืม
เสียงเหมือนเครื่องบินแต่ก็เป็นเสียงแบบโหยหวนมากเลยอะ
อืม
วิถ้าใครอยากดูสัตว์ประหลาดใต้น้ำอะไรอีกอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะจะไปหาวิวัฒนาการให้
อืม เอออยากดูตัวสวยๆอ่ะ
ตัวสวยๆใช่ไหม
เออ
ใต้น้ำอะเหรอ
เออไม่ใช่
พี่กุ๊กกุ๊กว่ายน้ำไง
พี่กุ๊กว่ายน้ำ
เฮ้ย